สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องของวิเคราะห์การคืนทุนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การลงทุนนะครับยังไม่สำคัญเท่ากับการคืนทุนนะฮะทุนคืนเร็วเท่าไหร่รายได้ยิ่งมาเร็วเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์การคืนทุนนะครับ ถ้าใครตัดสินใจที่จะ สมัครนะครับ หรือว่าทำธุรกิจ Top Up ธุรกิจนะครับมาดูกันเลยนะครับ ในการทำธุรกิจที่ดีต้องมี 3 ข้อนะครับ1ก็คือมีการลงทุนครับ ไม่มีธุรกิจไหนครับนะครับ ไม่มีการลงทุนนะฮะแต่ที่สำคัญคือ2ครับ ต้องคืนทุนให้ไว และก็3คือต้องมีกำไรให้ได้ นี่คือ3ข้อครับในการทำธุรกิจนะครับ1ลงทุน2คืนทุน3มีกำไรครับ เพราะฉะนั้นดูครับทำธุรกิจครับ การลงทุนการซื้อรหัสหรือการซื้อแพ็กเกจธุรกิจนะครับถือว่าเป็นการลงทุนก็ได้นะฮะราคาอยู่ที่4แพ็กเกจเท่านี้ครับ1คือแพ็กเกจ S นะครับราคาอยู่ที่ 1,313 บาทนะครับคุณจะได้1รหัสหรือ1พอร์ตนะครับเอาไว้สร้างเงินสร้างรายได้ตลอดไปนะครับนะไซส์ M ครับ3รหัสครับหรือ3พอร์ตนะครับใช้เงินอยู่ที่ 3,423 บาทนะครับไซส์ L ครับ7รหัสหรือ7พอร์ตครับใช้เงินอยู่ที่ 7,643 บาทและ XL ครับ15รหัสหรือ15พอร์ตนะครับใช้เงินอยู่ที่ 16,083 บาทนะครับนี่คือแพ็กเกจที่คุณสามารถตัดสินใจได้เพียงครั้งเดียวนะครับซื้อแล้วนะครับรหัสนั้นจะเป็นของคุณตลอดไปนะครับดังนั้นนะครับจะถือว่าตรงนี้เป็นการลงทุนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL ราคาตามนี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมบอกแล้วว่าเราจะมาวิเคราะห์การคืนทุนนะฮะดังนั้นนะครับวันนี้จะให้อยากก่อนที่จะดูว่าคืนทุนยังไงมาดูว่าเราสร้างรายได้ได้แบบไหนนะครับนี่ครับรายได้ครับนะไซส์ S 1 รหัสนะครับสามารถทำรายได้ข้อบริหารทีมได้สูงสุดวันละ 5,000 บาทไซส์ M 3 รหัสนะครับสามารถทำรายได้บริหารทีมนะครับสูงสุดวันละ 15,000 บาทไซส์ L 7 รหัสนะครับสามารถทำรายได้โบนัสบริหารทีมนะครับสูงสุดต่อวัน 35,000 บาทต่อวันและไซส์ XL 15 รหัสสามารถทำรายได้โบนัสบริหารทีมนะครับสูงสุด 75,000 บาทต่อวันครับนี่คือกำไรหรือว่าพูดง่ายๆคือรายได้ที่คุณจะได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเห็นทุนแล้วคุณเห็น ช่องทางรายได้แล้วมาดูวิธีการคืนทุนครับนะ ไซส์ S ครับคุณคุย1คนฮะธุรกิจเครือข่ายหนีไม่พ้นยังไงก็ต้องคุยนะฮะคุณคุย1คนนะครับแล้วถ้าคนคนนี้ตัดสินใจไซส์ XL นะครับไซส์ XL คุณจะมีโบนัสขายลิขสิทธิ์ 3,000 บาทครับเพราะฉะนั้นครับคืนทุนเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมฮะ คุณได้ 3,000 นะครับจากการคุย1คนไซส์ XL ราคาไซส์ S ลงครั้งเดียว 1,313 บาทเพราะฉะนั้น คืนทุนแล้วครับบวกกำไรเลยฉะนั้น ไซส์ S คุณนะครับตอนนี้ ถือว่าคืนทุนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคดูนะฮะไซส์ M ครับ คุณคุย M กับ L เหมือนกันเลยฮะถ้าคุณจะลงไซส์ M หรือไซส์ L นะครับคุณคุย2คนเหมือนกันแล้วก็2คนนี้ลงคนละ 1XL นะครับเท่ากับ 2XL นะครับคุณจะมีโบนัสขายลิขสิทธิ์นะครับ 6,000 บาทและโบนัสบริหารทีมนะครับอีก 2,120 เพราะฉะนั้นครับการคุย2คนคนละ XL เป็น 2XL นะครับคุณจะมีโบนัสนะครับดูไซส์ M ครับไซส์ M นะครับคุณจะมีโบนัสนะครับ2ข้อก็คือดูตักตาปากก็คือ 8,000 นะ 8,120 แล้วคุณดูไซส์ M ครับคุณลงทุนเท่าไหร่ 3,423 บาทฉะนั้นไซส์ M คุณคืนทุนแล้วครับเรียบร้อยนะฮะอ่ะไซส์ L ครับไซส์ L เห็นไหมฮะโบนัสขายลิขสิทธิ์กับโบนัสบริหารทีมนะครับ 6,000 กับ 2,120 ก็ได้ไป 8,120 ไซส์ L ราคาเท่าไหร่ครับ 7,643 บาทครับคุณคืนทุนแล้วครับบวกกำไรเรียบร้อยเห็นไหม XL ครับ XL คุณคุย4คนครับนะ4คนคนละ XL นะครับเท่ากับ 4XL นะครับคุณจะได้โบนัสขายลิขสิทธิ์ 12,000 บาทและโบนัสบริหารทีม 8,480 บาทเบ็ดเสร็จนะครับคุณจะมีโบนัสรวมกันก็คือ 20,000 นะฮะ480นะครับแล้วคุณดูไซส์ XL ครับไซส์ XL คุณใช้เงินเท่าไหร่ 16,083 บาทไซส์ XL คุณคืนทุนแล้วครับเรียบร้อยเห็นไหมฮะเห็นไหมครับนี่คือการคืนทุนนะครับดังนั้นนะครับตอนนี้คุณไม่มีทุนละนะฮะทีนี้ก็เหลือแต่ว่าต่อไปนี้ไซส์ S นะครับถ้าคุณตัดสินใจไซส์ S นะครับคุณก็จะสามารถสร้างรายได้โบนัสบริหารทีมตลอดไปเลยวันละ 5,000 บาทสูงสุดไซส์ M ครับคุณจะสร้างโบนัสบริหารทีมตลอดไปเลยสูงสุดวันละ 15,000 ไซส์ L ครับสร้างโบนัสบริหารทีมสูงสุด 35,000 บาทต่อวันนะครับ7รหัสและ XL ครับสร้างโบนัสบริหารทีมสูงสุดวันละ 75,000 บาทต่อวันครับนี่ผมบอกว่าธุรกิจที่ดีครับ1คือลงทุนเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ต้องคืนทุนให้ไวหลังจากนั้นนี่คือกำไรที่คุณจะได้ตลอดชีวิตกับบริษัท Top Up ธุรกิจครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ